ดินแดนแห่งภูเขาสวย ห้วยวังปลา ผ้าหม้อห้อมงามเด่น สวยเน้นวัฒนธรรม งามล้ำภูกุ้มข้าว ใสแพรวพราว ห้วยลำพะเนียง ยินดีต้อนรับสู่องค์การบริหารส่วนตำบลวังปลาป้อม อำเภอนาวัง จังหวัดหนองบัวลำพู องค์การบริหารส่วนตำบลวังปลาป้อม จัดตั้งเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบ มีระยะทางห่างจากอำเภอนาวัง สิบหก กิโลเมตร และห่างจากจังหวัดหนองบัวลำพู ห้าสิบเก้า กิโลเมตร เนื้อที่ทั้งหมด ห้าสิบห้าจุดหนึ่งศูนย์ ตารางกิโลเมตร หรือ สามหมื่นสี่พันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด ไร่ โดยมีอาณาเขตติดกับพื้นที่ตำบลต่างๆ ดังนี้ ทิศเหนือ ติดต่อกับตำบลนาด้วง อำเภอนาด้วง จังหวัดเลย ทิศใต้ ติดต่อกับตำบลผาอินแปลง อำเภอเอราวัณ จังหวัดเลย ทิศตะวันออก ติดกับตำบลนาแก อำเภอนาวัง จังหวัดหนองบัวลำพู ทิศตะวันตก ติดต่อกับตำบลท่าสวรรค์ อำเภอนาด้วง จังหวัดเลย ลักษณะภูมิประเทศขององค์การบริหารส่วนตำบลวังปลาป้อม ประกอบด้วยที่ลุ่มและลาดชัน โดยตั้งอยู่ในเขตที่ราบเชิงเขา ล้อมรอบด้วยภูเขา ซึ่งเป็นภูเขาในยุคหินใหม่ ทางภาคตะวันออกของตำบล เป็นพื้นที่ลาดชัน จุดสูงสุดของตำบลอยู่ที่ระดับ ห้าร้อยสี่สิบสอง เมตร จากระดับน้ำทะเลปานกลาง ตำบลวังปลาป้อม ประกอบด้วยจำนวนหมู่บ้าน แปด หมู่บ้าน หมู่ที่หนึ่ง บ้านวังปลาป้อม หมู่ที่สอง บ้านโคกเจริญ หมู่ที่สาม บ้านวังปลาป้อม หมู่ที่สี่ บ้านโคกสะอาด หมู่ที่ห้า บ้านโคกหนองบัว หมู่ที่หก บ้านหนองหัวช้าง หมู่ที่เจ็ด บ้านกุดดู และหมู่ที่แปด บ้านโคกสว่าง มีประชากรทั้งสิ้นจำนวน หกพันเก้าร้อยห้าสิบสาม คน แยกเป็นชาย สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ คน หญิง สามพันสี่ร้อยแปดสิบสาม คน จำนวนครัวเรือน หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบแปด ครัวเรือน อาชีพหลัก ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ได้แก่การทำนา ปลูกข้าว ทำไร่อ้อย ข้าวโพด มันสำปะหลัง และสวนยางพารา และมีอาชีพนอกภาคเกษตรกรรมได้แก่การประมง มีการเลี้ยงปลาในสระไว้กินหรือขายในทุกหมู่บ้าน และการปศุสัตว์ มีการเลี้ยงโคและการเลี้ยงสุกร ประชากรในพื้นที่นับถือศาสนาพุทธ มีวัดเป็นศูนย์รวมจิตใจของประชาชน ซึ่งมีวัดและสำนักสงฆ์จำนวน สิบเอ็ด แห่ง มีภาษาไทยเลย และภาษาพื้นเมืองอีสานเป็นภาษาถิ่น ประเพณีสำคัญได้แก่ ประเพณีขึ้นเขาไหว้พระวัดถ้ำเอราวัณ ประเพณีวันผู้สูงอายุ ประเพณีลอยกระทง และวันต่างๆทางพุทธศาสนา การบริการสาธารณะ องค์การบริหารส่วนตำบลวังปลาป้อม มีการบริการสาธารณะได้แก่ การป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย การบริหารจัดการขยะ เช่น บริการจัดเก็บขยะ และรณรงค์คัดแยกขยะ ช่วยเหลือสังคมสงเคราะห์แก่เด็ก สตรี ผู้สูงอายุ และผู้ยากไร้ เจ็บป่วย ฉุกเฉิน การบริหารจัดการศึกษาระดับก่อนวัยเรียนได้แก่ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านโคกเจริญหมู่ที่สอง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านหนองหัวช้างหมู่ที่หก ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านโคกหนองบัวหมู่ที่ห้า มีการจัดกลุ่มรัฐวิสาหกิจชุมชนเสื้อหม้อห้อม บ้านกุดดู ซึ่งเป็นสินค้าพื้นเมืองโอท็อปของตำบลวังปลาป้อม มีบริการนวดแผนไทยที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลวังปลาป้อม นอกจากนี้ยังมีการบริการสาธารณะอื่นๆที่สำคัญได้แก่ โรงเรียนประถมศึกษาสามแห่ง หนึ่ง โรงเรียนชุมชนวังปลาป้อมวิทยาศึกษา สอง โรงเรียนบ้านโคกสะอาดหนองหัวช้าง สาม โรงเรียนบ้านโคกหนองบัว การศึกษานอกระบบ กศน.ประจำตำบลหนึ่งแห่งได้แก่ การศึกษานอกระบบ กศน.ประจำตำบลบ้านโคกเจริญหมู่ที่สอง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลวังปลาป้อมหนึ่งแห่ง หน่วยบริการแพทย์ฉุกเฉิน โอ ที โอ เอส หนึ่งแห่ง องค์การบริหารส่วนตำบลวังปลาป้อม มีโครงสร้างการบริหารดังนี้ คณะผู้บริหาร นำโดย นายธีรพัฒน์เทพคำ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลวังปลาป้อม นางศรีนวลวังหอม รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลวังปลาป้อม นายจอมประสิทธิ์ค้อสกุล รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลวังปลาป้อม นายกฤษดาสารีอาจ เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนตำบลวังปลาป้อม สภาองค์การบริหารส่วนตำบลวังปลาป้อม จำนวน แปด ท่าน นำโดย นายโชคชัย นักธรรม เป็นประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลวังปลาป้อม นายจำเนียนบัวทอง เป็นรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลวังปลาป้อม นายณรงค์ฤทธิ์แจ่มแสง เลขานุการสภาองค์การบริหารส่วนตำบลวังปลาป้อม แบ่งส่วนราชการออกเป็น หก ส่วนได้แก่ หนึ่ง สำนักปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลวังปลาป้อม งานบริหารงานทั่วไป งานนโยบายและแผน งานการเจ้าหน้าที่ งานนิติการ งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย งานอนามัยและสิ่งแวดล้อม งานส่งเสริมการเกษตร สอง กองคลัง งานการเงิน งานการบัญชี งานทะเบียนทรัพย์สินและพัสดุ งานพัฒนาและจัดเก็บรายได้ งานแผนที่และภาษี งานธุรการ สาม กองช่าง งานก่อสร้าง งานออกแบบและควบคุมอาคาร งานสาธารณูปโภค งานธุรการ สี่ กองการศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม งานบริหารการศึกษา งานส่งเสริมการศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม งานกีฬาและนันทนาการ กิจกรรมเด็กและเยาวชน งานการจัดการศึกษาปฐมวัย งานนิเทศการศึกษา ห้า กองสวัสดิการสังคม งานสวัสดิการและพัฒนาชุมชน งานสังคมสงเคราะห์ งานส่งเสริมอาชีพและพัฒนาสตรี หก หน่วยตรวจสอบภายใน งานตรวจสอบภายใน โดยมีนายณรงค์ฤทธิ์ มนตรีภักดี เป็นปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลวังปลาป้อม และนายธีรเดช แก้วใส รองปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลวังปลาป้อม
สวัสดีครับผมในฐานะที่เป็นข้าราชการนะครับเป็นพนักงานส่วนตำบล เป็นปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลหนองกระป้อมอำเภอนาวังจังหวัดหนองบัวลำภู นะครับในการประสานงาน เราก็ ยึดหลักของนโยบาย นะครับไม่ว่าจะเป็นท่านผู้บริหารท่านนายกนะครับซึ่งก็รับนโยบายระดับประเทศมา โดยเราจะต้องเป็นตัวเชื่อมนะครับระหว่าง นโยบายและก็ความต้องการของประชาชน นะครับไม่ว่าจะเป็นตามหลัก เอ เอฟ พี นะครับคือรู้จัก พื้นที่นะครับรู้จักหน้าที่แล้วก็รู้จักคนในขณะเดียวกันเราก็มีหลักในการปฏิบัติหน้าที่ก็คือหลักธรรมาภิบาลนะครับซึ่งเรามุ่งเน้นประสิทธิภาพและประสิทธิผลความคุ้มค่า นะครับเป็นหลักซึ่งในมิตินี้ เราก็เป็นสิ่งที่เราจะต้อง ผลักดันแล้วก็ดำเนินการให้สอดคล้องนะครับเพื่อแก้ปัญหาความต้องการของประชาชนในพื้นที่ นะครับในโอกาสสุดท้ายนี้นะครับในวิกฤตของโควิดนะครับผมก็อยากฝากให้พวกเราทุกคนเป็นกำลังใจเพื่อที่จะฝ่าฟันวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับก็ขอให้ ล้างมือนะครับใส่หน้ากากเว้นวรรคระยะห่างนะครับแล้วก็ปฏิบัติตามข้อปฏิบัติของทางสาธารณสุขนะครับก็ขอให้เราฝ่าพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับกับผมนายธีรพัฒน์เทพคำ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลวังปาป้อมตำบลวังปาป้อมอำเภอนาวังจังหวัดหนองบัวลำภูเรามีวิสัยทัศน์ในการทำงาน พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานยกมาตรฐานคุณภาพชีวิตส่งเสริมเศรษฐกิจให้ชุมชนรณรงค์การมีส่วนร่วมเป็นศูนย์รวมการให้บริการมีการบริหารงานจัดการที่โปร่งใส เราได้ร่วมการทำสร้างภารกิจในการทำงานดังนี้ส่งเสริมสนับสนุนการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขยึดหลักธรรมาภิบาลมุ่งเน้นความโปร่งใสในการทำงานก่อสร้างปรับปรุงซ่อมแซมระบบประปาหมู่บ้านให้ได้มาตรฐานเพียงพอต่อความต้องการของพี่น้องประชาชนพัฒนาแหล่งน้ำเพื่ออุปโภคบริโภคและเพื่อการเกษตรกรให้ทั่วถึงและเพียงพอขยายเขตไฟฟ้าแรงต่ำและติดตั้งไฟฟ้าส่องสว่างในที่ชุมชนอย่างทั่วถึงก่อสร้างปรับปรุงซ่อมแซมถนนสายหลักสายรองให้มีสภาพสมบูรณ์ใช้การได้ดีและมีประสิทธิภาพส่งเสริมสนับสนุนการเกษตรเพื่อให้เกษตรกรลดรายจ่ายเพิ่มรายได้จัดฝึกอบรมและส่งเสริมกลุ่มอาชีพให้ประชาชนทุกระดับเพื่อสร้างความเข้มแข็งให้ชุมชนอย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืนส่งเสริมและสนับสนุนระบบสาธารณสุขอย่างมีประสิทธิภาพสนับสนุนกิจกรรมอสมตลอดจนสร้างระบบสุขภาพที่ดีให้แก่พี่น้องประชาชนในตำบลวังป่าป้อมและส่งเสริมกิจกรรมการกีฬาทุกระดับและกีฬาต่อต้านยาเสพติดของตำบลเรา ท้ายสุดนี้กับผมก็ขอฝากพี่น้องประชาชนยุคนี้ก็เป็นยุคโควิดก็ขอพี่น้องประชาชนรักษาเนื้อรักษาตัวรักษาระยะห่างใส่แมสล้างมือทำตามหลักอนามัยท่านจะได้ปลอดภัยจากโควิดยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องประชาชนเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันครับขอขอบคุณครับผม